คุณกำลังฟัง Kai Idea Podcast 7 วิธีเปลี่ยนความชอบให้เป็นเงิน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Kai Idea Podcast Podcast เพื่อการพัฒนาความคิด พัฒนาตนเอง พิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ การที่เราจะเปลี่ยนความชอบของเรานะคะ ให้เป็นแหล่งที่มาของรายได้ มันคงจะเป็นความสำเร็จที่มีความสุขมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนี้ค่ะ จะเป็นขั้นตอนบางส่วนนะคะ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำความชอบไปปรับใช้เพื่อทำเงินและหาเงินให้กับเพื่อนๆค่ะ และนี่ก็คือ 7 วิธีเปลี่ยนความชอบให้เป็นเงิน วิธีที่ 1 ค่ะ ต้องหาความชอบจริงๆของเพื่อนๆว่าคืออะไร ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องหาความชอบของตัวเองให้เจอก่อนค่ะ ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรนี่ อันนี้ก็ไปไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ต้องกำหนดความชอบของตัวเองขึ้นมาค่ะว่าความชอบจริงๆ ความหลงไหลที่เราต้องการจริงๆคืออะไร ความชอบนะคะจะช่วยให้คุณเนี่ยสร้างตัวตนในฐานะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆค่ะ เวลาที่เราชื่นชอบอะไรมากๆเนี่ย เราก็จะเป็นกูรูในด้านนั้นไปเลยทีเดียวค่ะ เช่นบางคนชอบวิ่ง ก็เป็นกูรูในด้านวิ่ง บางคนชอบฟังเพลง ก็มีความเข้าใจในเพลงเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ หรือว่าบางคนชอบเต้น อันนี้ก็สามารถสร้างรายได้แน่นอนค่ะ วิธีที่2ค่ะ ดูตลาด หลังจากที่เรารู้ความชอบของตัวเองแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการวิเคราะห์ตลาดด้วยค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยรู้ว่าตลาดมีความต้องการอะไร ถ้าเราเก่งในด้านการวิ่ง แล้วคนอื่นเขาชอบวิ่งไหม แล้วคนที่ชอบวิ่งเนี่ยเขาจะยอมควักเงินจ่ายเงินให้กับเรื่องอะไร แบบนี้เราก็จะได้เปลี่ยนความชอบของตัวเองให้เป็นเงินได้อย่างแน่นอนค่ะ วิธีที่3ค่ะ สร้างแบรนด์ การสร้างแบรนด์นะคะ จะทำให้ผู้คนเนี่ยจดจำเราได้ค่ะ ในอนาคตเราจะได้ไม่เหนื่อยในเรื่องของการทำการตลาด ถ้าเรานะคะสามารถสร้างตัวตนที่ชัดเจนว่าเราเนี่ยเป็นใคร และมีความรู้ลึกรู้จริงในด้านไหน ผู้คนค่ะเขาก็จะจดจำเราได้ดีค่ะ การสร้างแบรนด์นะคะ ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันค่ะ ต้องอาศัยระยะเวลาและความจริงใจ ผู้ชมสมัยนี้นะคะ เขาสัมผัสได้ค่ะ ว่าอันไหนจริง ว่าอันไหนหลอก วิธีที่4ค่ะ สร้างเครือข่าย การที่เราทำในสิ่งที่ชอบและต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ที่มันสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองเนี่ย เราต้องมีเพื่อนร่วมทางเดินของเราค่ะ พยายามสร้าง connection กับคนอื่นๆ ที่เขาชอบเหมือนๆกันกับเราค่ะ วิธีนี้จะเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ การทำงานคนเดียวนะคะ อาจไปได้เร็วค่ะ แต่ว่าการทำงานเป็นทีมไปได้เร็วกว่าเยอะค่ะ วิธีที่ 5 ค่ะ สร้างมูลค่า เราต้องมั่นใจในสินค้าของเราค่ะ ความชอบของเราว่ามีคุณภาพและมีคุณค่า ที่สามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยหรือว่าคนทั่วไปยอมจ่ายเงินให้กับเราค่ะ ถ้าของเราดีจริง ใครก็ยอมจ่ายเงินค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างความชอบในสิ่งที่เราชอบของเราเนี่ยให้มีมูลค่าค่ะ เช่นถ้าหากว่าเรามีบริการหลังการขายหรือว่าให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาอะไรก็ว่ากันไปค่ะ วิธีที่ 6 ตั้งราคาที่สมเหตุสมผล เข้าใจแหละค่ะว่าเวลาที่เราจะขายอะไรเนาะเราก็อยากได้กำไรเยอะๆ เราอยากได้เงินเยอะๆ แต่ต้องเข้าใจสินค้าและบริการของตัวเองด้วยค่ะว่าราคามันสมเหตุสมผลหรือเปล่า ตั้งไว้สูงเกินไปคิดว่าของตัวเองดี แต่กลับไม่มีคนซื้อเนี่ย อันนี้เราต้องคิดใหม่ทำใหม่แล้วค่ะ รู้จักดูคู่แข่งในสายอาชีพของตัวเองด้วยค่ะ ไปดูตัวอย่างของเขาก็ได้ เราจะได้เห็นภาพโดยรวมว่าทำไมเรายังขายไม่ได้ค่ะ วิธีสุดท้ายวิธีที่ 7 ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ลองนำความชอบของตัวเองออกมาขายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าบริการ ลองขอคำติชมจากลูกค้าอย่างต่อเนื่องค่ะ และมองหาวิธีปรับปรุงสินค้าของเราและบริการของเรา สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้ค่ะ และอยู่ในตลาดนี้ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆนะคะ ต้องจำไว้ว่าการหาเงิน การสร้างรายได้จากสิ่งที่เราชอบ จากสิ่งที่เราหลงไหลเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลาและความพยายาม ความอดทนเป็นอย่างมากค่ะ แต่ด้วยความเพียรและความทุ่มเทของเพื่อนๆ อาจจะเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ฟังแล้วรู้สึกชอบ หรือคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายไอเดียพอดแคสต์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ